อารยธรรมเมโสโปเตเมียถือกำเนิดขึ้นบริเวณลุ่มแม่น้ำสองสายคือ แม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติส โดยแม่น้ำไทกริสมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาซากรอสในประเทศอิหร่านปัจจุบัน และแม่น้ำยูเฟรติสมีต้นกำเนิดในเขตภูเขาบริเวณที่ราบสูงอาร์เมเนียในประเทศตุรกีปัจจุบัน แม่น้ำทั้งสองไหลลงทะเลที่อ่าวเปอร์เซีย คำว่าเมโสโปเตเมียเป็นคำในภาษากรีกมีความหมายว่า ดินแดนแห่งระหว่างแม่น้ำทั้งสอง ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวครอบคลุมอาณาเขตอย่างกว้างขวาง โดยบริเวณที่ราบตอนบนของแม่น้ำทั้งสองสายจะเป็นพื้นที่ที่สูงกว่าบริเวณทางตอนล่าง และมีความแห้งแล้ง การทำการเกษตรจึงต้องใช้ระบบชลประทานเข้าช่วย ส่วนบริเวณที่ราบตอนล่างของแม่น้ำจะเป็นที่ราบที่เกิดจากการทับถมของดินตะกอนของแม่น้ำที่พัดเอาโคลนตมมาทับถมกันบริเวณปากแม่น้ำเรียกว่าบาบิโลเนีย ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้จะมีความอุดมสมบูรณ์ และความอุดมสมบูรณ์นี้เองก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้มนุษย์ชนเผ่าต่างๆผลัดกันขึ้นมามีอำนาจและตั้งถิ่นฐานในบริเวณดังกล่าว กลุ่มชนเผ่าต่างๆที่ขึ้นมามีอำนาจและตั้งถิ่นฐานยังบริเวณนี้ เช่น ชาวสุเมเรียน ชาวแอคคัด ชาวอมอไรต์ ชาวฮิตไทต์ ชาวแอสซีเรีย และชาวแคลเดียน หนึ่ง ชาวสุเมเรียน ชาวสุเมเรียนเป็นชนเผ่าแรกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในเมโสโปเตเมีย บริเวณทางตอนใต้ของบาบิโลเนีย ติดต่อกับอ่าวเปอร์เซีย เรียกว่าซูเมอร์ เมื่อประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช โดยผู้คนได้สร้างหมู่บ้านขึ้นเป็นหย่อมๆ และเริ่มสร้างความเจริญขึ้นเป็นลำดับ ต่อมาได้รวมตัวกันเป็นเมือง แต่ละเมืองเป็นอิสระต่อกัน มีลักษณะเป็นนครรัฐ แต่ละนครรัฐเป็นอิสระไม่ขึ้นแก่กัน มีกษัตริย์เป็นผู้นำ และมักแย่งชิงความเป็นใหญ่เสมอ นครรัฐเหล่านี้ได้แก่ อิริดู คิช บาบิโลน เออร์ และเออรุก ในช่วงประมาณ สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช เมืองเออร์มีอำนาจครอบคลุมเมืองต่างๆในบาบิโลน ต่อมาเมื่อประมาณ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ปีก่อนคริสตศักราช เมืองเออรุกได้ครอบครองดินแดนส่วนใหญ่และแผ่ขยายไปจนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยความเจริญของชาวซูเมเรียนได้แก่ หนึ่ง การประดิษฐ์ตัวอักษร ซึ่งชาวซูเมเรียนเป็นชนชาติแรกในเมโสโปเตเมียที่ประดิษฐ์ตัวอักษรได้เมื่อ สามพัน ปีก่อนคริสตศักราช เริ่มแรกตัวอักษรของชาวซูเมเรียนเป็นตัวอักษรภาพ ต่อมาได้มีการดัดแปลงเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ใช้แทนภาพ ทำให้ง่ายต่อการบันทึก เครื่องหมายบางตัวใช้แทนเสียงในการผสมคำ หลักฐานตัวอักษรของชาวซูเมเรียนพบในแผ่นดินเผา ตัวอักษรเขียนด้วยก้านอ้อในขณะที่ดินเหนียวยังอ่อนตัว แล้วนำไปตากแดดหรือเผาให้แห้ง ตัวอักษรจึงมีลักษณะคล้ายลิ่ม จึงเรียกว่าอักษรลิ่มหรือคูนิฟอร์ม สอง วรรณกรรม ชาวซูเมเรียนมีวรรณกรรมที่ท่องจำสืบต่อกันมา เช่น นิยาย กาพย์ กลอน ส่วนใหญ่เขียนโดยนักบวช จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อศาสนาเป็นส่วนใหญ่ เช่น โคลงสดุดีเทพเจ้า เพลงสวด เป็นต้น วรรณกรรมที่มีชื่อเสียงของชาวซูเมเรียนคือ มหากาพย์กิลกาเมส ซึ่งกล่าวถึงการผจญภัยของกษัตริย์ของนครเออรุก สาม ทางด้านสถาปัตยกรรม การก่อสร้างของชาวซูเมเรียนส่วนใหญ่มักทำด้วยอิฐ ซึ่งทำจากดินเหนียวที่ตากแห้ง โดยสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงของชาวซูเมเรียนคือซิกูแรต ซึ่งมีลักษณะคล้ายพีระมิดของอียิปต์ สร้างขึ้นบนฐานที่ยกสูงจากพื้นดิน มีบันไดทอดยาวขึ้นไป ข้างบนเป็นวิหารของเทพเจ้า โดยมีการสันนิษฐานว่าอาจเป็น Tower of Babel ตามที่ปรากฏในพระคัมภีร์ของชาวฮิบรู สอง ชาวแอคคัต ชาวแอคคัตเป็นพวกเร่ร่อนเผ่าซิมิติกที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณซีเรียและทะเลทรายอาหรับ ได้เข้ามารุกรานยึดครองพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมโสโปเตเมียเมื่อประมาณ สองพันสามร้อย ปีก่อนคริสตศักราช โดยมีผู้นำชาวแอคคัตชื่อซากอน ได้ยกทัพยึดครองนครรัฐของชาวซูเมเรียนในซูเมอร์ และรวบรวมดินแดนตั้งแต่ฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไปจนถึงอ่าวเปอร์เซีย เข้าเป็นจักรวรรดิแรกในเมโสโปเตเมีย แต่ก็ยึดครองได้ไม่นาน ก็ถูกชาวซูเมเรียนล้มล้างอำนาจ และจัดตั้งนครรัฐขึ้นมาปกครองใหม่ สาม ชาวอมอไรต์ ชาวอมอไรต์เป็นชนเผ่าเซมิติก อพยพมาจากทะเลทรายอาระเบีย เข้ามายึดครองนครรัฐของชาวซูเมเรียน และสถาปนาจักรวรรดิบาบิโลเนียขึ้น เมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตศักราช โดยมีกรุงบาบิโลนเป็นศูนย์กลางของการปกครอง มีกษัตริย์ที่สำคัญคือ พระเจ้าฮัมมูราบี ที่ได้รวบรวมกลุ่มต่างๆในเมโสโปเตเมีย ให้อยู่ภายใต้อำนาจการปกครอง ซึ่งผลงานสำคัญของพระองค์คือ ประมวลกฎหมายฮัมมูราบี ซึ่งกฎหมายนี้ครอบคลุมด้านชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคม เศรษฐกิจ และการยึดครองที่ดิน การทำหากิน นอกจากนี้ก็กำหนดบทลงโทษที่เรียกว่า การลงโทษแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน กล่าวคือ ถ้าผู้ทำผิดทำให้ใครตาบอด ผู้ทำผิดนั้นก็จะถูกลงโทษโดยการถูกทำให้ตาบอดเช่นกัน สี่ ชาวฮิตไทต์ ชาวฮิตไทต์เป็นชนเผ่าอินโดยูโรเปียน ที่ตั้งถิ่นฐานทางตอนใต้ของรัสเซีย ได้อพยพขยายตัวมาตามแม่น้ำยูเฟรติส และเข้าโจมตีทางเหนือของซีเรีย และปล้นสะดมกรุงบาบิโลนของพวกอมอไรต์ เมื่อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ปีก่อนคริสตศักราช พวกอมอไรต์จึงหมดอำนาจลง ช่วงเวลาที่พวกฮิตไทต์มีอำนาจในเมโสโปเตเมียนั้น เป็นเวลาเดียวกับที่อียิปต์เรืองอำนาจ ทำให้สองอาณาจักรทำสงครามแย่งชิงดินแดนเมโสโปเตเมีย ภายหลังสงบศึกจึงแบ่งพื้นที่กันยึดครอง กล่าวกันว่าพวกฮิตไทต์มีความสามารถในการรบมาก โดยเป็นชนเผ่าแรกที่นำเหล็กมาใช้ในการทำอาวุธ และรู้จักใช้ม้ารถเทียมม้าทำให้กองทัพเข้มแข็งและเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ห้า ชาวแอสซีเรีย ชาวแอสซีเรียเป็นชนเผ่าเซเมติกอยู่ทางตอนเหนือของบริเวณเมโสโปเตเมีย โดยชาวแอสซีเรียสามารถปราบปรามพวกฮิตไทต์และรัฐต่างๆในเมโสโปเตเมียทั้งหมด แล้วสถาปนาจักรวรรดิแอสซีเรีย มีศูนย์กลางการปกครองที่เมืองนิเนเว เมื่อประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ชาวแอสซีเรียมีความสามารถในการรบ สามารถขยายอำนาจไปทั่วบริเวณใกล้เคียง เริ่มตั้งแต่การขยายอำนาจไปแถบบาบิโลเนีย และเข้าปล้นกรุงบาบิโลนได้เมื่อ หกร้อยแปดสิบเก้า ปีก่อนคริสตศักราช และสถาปนาพระเจ้าแอสซูบานิปาล เป็นกษัตริย์แห่งบาบิโลเนีย จากนั้นได้ยกทัพยึดกรุงมาดัสกัสของซีเรีย แล้วตีเมืองต่างๆของฟินิเซีย และยึดครองดินแดนของอียิปต์เมื่อ หกร้อยหกสิบเก้า ปีก่อนคริสตศักราช เรียกได้ว่ายึดครองดินแดนในบริเวณริมฝั่งตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไปจนถึงอ่าวเปอร์เซียได้ทั้งหมด จักรวรรดิแอสซีเรียเจริญรุ่งเรืองสูงสุดในสมัยของพระเจ้าแอสซูบานิปาล จากนั้นอาณาจักรเริ่มเสื่อมลง หก ชาวแคลเดียน ชาวแคลเดียนเป็นชนเผ่าเซมิติกที่อพยพมาจากทะเลทราย เข้ามาตั้งถิ่นฐานทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส สามารถโค่นล้มจักรวรรดิแอสซีเรีย และสถาปนาจักรวรรดิแคลเดียนหรือบาบิโลเนียใหม่ โดยมีกรุงบาบิโลนเป็นศูนย์กลางการปกครองเมื่อประมาณ หกร้อยสิบสอง ปีก่อนคริสตศักราช อาณาจักรบาบิโลเนียใหม่เป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในสมัยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่สามารถยกทัพไปตีเมืองเยรูซาเล็มได้ นอกจากนี้ยังมีการสร้างพระราชวังและวิหารขนาดใหญ่บนฝั่งแม่น้ำยูเฟรติส และเหนือพระราชวังขึ้นไปมีการสร้างสวนขนาดใหญ่ที่เรียกว่าสวนลอยแห่งบาบิโลน ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในสมัยโบราณ ที่แสดงให้เห็นถึงระบบชลประทานที่เจริญก้าวหน้าในสมัยนั้น ทำให้สวนลอยแห่งนี้เขียวขจีตลอดทั้งปี นอกจากนี้ชาวแคลเดียนสามารถคำนวณวิถีของดวงดาว และสามารถคำนวณวันที่เกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคาได้อย่างแม่นยำ เมื่อ ห้าร้อยสามสิบเก้า ปีก่อนคริสตศักราช อาณาจักรบาบิโลเนียใหม่ก็ถูกกองทัพเปอร์เซีย โดยการนำของพระเจ้าไซรัสมหาราชแห่งเปอร์เซียเข้ายึดครองและผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเปอร์เซีย